That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Pokemon Unite นั่นเองนะ ก็บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมเล่นมาเป็นเอ่อเอ่อไอตัวหน้าตัวขาวๆด้านบนน่ะ ด้านบนขวามือสุดเลยอ่ะ นั่นแหละตัวผมอ่ะจิ้งจอกเก้าหางอ่ะอืม แต่ผมไม่รู้นะมันอ่านว่าอะไรอโลแลนเหรออโลแลนไนเทลเหรอ ไนเทลเหรอก็ปล่อยไป <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> โอเค งั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่า เย้เกิดมาแล้ว น่ารักไหมล่ะ ตัวผม อืม นี่ นี่ อ๋อไอหมู เฮ้ย ไปคนละทางกับกันดิเฮ้ย อืม อืม นี่เรียบร้อย ผมเวลสามแล้ว ผมเวลสามแล้ว อืม ขอฟาร์มโดดๆครับ ต้องฟาร์มคนเดียว เราถึงจะเวลนำนะ นี่ skill สองเนี่ยเป็นการผลักนั่นเองนะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเอ่อหิมะ หิมะนะ นี่ไง นี่ผมจะเอา skill อันแรกนะ เอาวาลานอะไรเนี่ย เอาแลนอะไรเนี่ย เฮ้ย เจอแล้ว เรียบร้อยครับตันไป เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งครับ มา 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 เรียบร้อย เก็บไปสองจังหวะนี้ โอ้ยวาง skill ได้อย่างดีเลยเว้ย อ่ะ ได้ครบสามสิบแล้วไปดังสักหน่อยละกัน เอา ปัง โอ้ย เฮ้ย มาแล้ว นี่ไง stun ไป นี่ไง โอ้ย โอ้ย อันนี้ผมก็จะเอาอันแรกเหมือนกันนะ อันด้านล่างเนี่ย เนี่ยบริซาร์ดอะไรเนี่ย เพราะดูเหมือนมันจะมีประโยชน์กว่า โอเค อ่าเจออีกแล้ว เดี๋ยวผมไปป่าเขาดีกว่านะ ดังเล่นสักหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อยู่นี่ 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 น้องทำอะไรกันสองคนนะ น้องจ๊ะทำอะไรกันจ๊ะทำอะไรกันจ๊ะ ทำอะไรกันจ๊ะ ไม่ให้ไปเออทำอะไรกันจ้าล่วงไปสอง นี่ไง ดังคนละทีครับ เออ เรียบร้อย อ้าว น้องจ๊ะ น้องจ๊ะเจอกันอีกแล้วน้องจ๊ะ ไม่ให้หนีด้วยกันไว้ เรียบร้อย เค โอ ไปอีก อืมกำลังฟาร์มเพลินๆเลยนี่หว่า น้องจ๊ะ ฟาร์มเพลินไปไหมจ๊ะ ฟาร์มเพลินไปไหมจ๊ะล่วงไปอีก อ้าวหมอนี่วิ่งมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับกันไว้จากนั้นก็โถมโถมใส่ นี่ไงเรียบร้อยล่วงไปอีกครับเฮ้ย เฮ้ยนายไปทำอะไรตรงนั้นเพื่อนเอ้ยติดติดติดโลติดโลติดโล ทำลายป้อมไปก่อนเลยครับขั้นแรก นายทำอะไรตรงนั้นนายทำอะไรตรงนั้นคิดว่าเราไม่เห็นเหรอ หืม นายอยู่ตรงนั้นใช่ไหม อยู่ตรงนั้นใช่ไหมกลับไปสตันนักหน่อยจากนั้นก็เรียบร้อยครับผม อือหือ รุนแรงเหลือเกินอ้าวมีปะทะกันอีกแล้วหรือจังหวะนี้เรามาแล้วเพื่อน เรียบร้อยครับ เค โอ ไปอีกหนึ่งคิวอือ เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ มันทำไมมาบ่อยจังมาบ่อยจังเลยมาบ่อยจังมาบ่อยจังเลย มานี่มานี่เพื่อนเพื่อนมาเอาเต่าดิ เฮ้ยมาเอาเต่าหน่อยดิ อ้าว อ้าวนายนี่นายนี่เดินมาอย่างนี้ก็ล่วงสิครับอืม อืม เฮ้ยมานี่มานี่มาเอาเต่าเป็นเพื่อนเราหน่อยดิครับ รวมรวมรวม นี่ไงอุ้ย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 แย่ละ เออ อืม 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 เออ อืม ตีเต่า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 เข้าไป ตีเต่าครับเรียบร้อยเต่าตาย งานนี้ ตามเพื่อนไป อู้ด้านบนก็เพลินเหมือนกันนั่นน่ะ อ้าว กองพึ่งมาอย่างนี้สวยสิ เปิดกันอีกแล้วหรือเปิดกันอีกแล้วหรือเปิดกันอีกแล้วหรือ ล่วงไปดี โอ้โหขอสักทีเถอะ ขอดังสักทีเถอะ ขอดังสักทีเถอะ โอ้โหงานนี้ชิลมาก เฮ้ยเฮ้ยไปไหนนะ ไปไหนนะนายสองคนนะ หืม ไปไหนนะเฮ้ย ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ยอยู่นี่หรือ ไปไหนเอ่ยเอาท่าไม่ตายของเราไปกินนี่ไง double kill โอ้โห อึ้งไปเลยดิ นี่ไง โอเค ต้องดังไปอีก อืม ติด stun ติด stun โอ้โหเพื่อนเรามันไปบวกตรงนู้นแล้วอะ เหลือเราอยู่ตรงนี้คนเดียว ไหนเราไปเช็คกับเขาดิ อ้าวอ้าวอ้าวโดนโดนนี่หว่า เพื่อนเราโดนนี่หว่าโดนนี่หว่ามาเจอเราบ้างมาทีนี้เออเออมามามาจะไปไหนจะไปไหนฮึไม่ให้หนีครับเรียบร้อยล่วงไปเฮ้ยด้านหลังเหมือนว่าอยากจะได้อยากจะโดนเหลือเกินหรือ งั้นหรือครับ โดดไปอ้าวเรียบร้อยล่วง <laughs> ได้ได้กุ้งล็อบสเตอร์ฟรี โอเค อ้าวผมเก็บพึ่งกันแล้วกันอ้าว ลัคกี้อีกแล้วมานี่เวลสามอยู่หรือเวลสามอยู่หรือ นายมันเวลน้อยจริงๆเวลเจ็ดหรอเวลแปดแล้วมันเวลแปดแล้วเฮ้ยทำไมมา damage แรงแท้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น อะไรจะ fight กับผมเหรอชุดเดียวหายครับอืมไม่ต้องเยอะไม่ต้องแยะ อุ้ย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 เวลสามคิดว่าผมจะกลัวเหรอครับคิดว่าผมจะจะกลัวเวลสามเหรอครับอืม โอเคทำลายป้อมเฮ้ยโอ้แย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราแย่แล้วเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไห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 นเฮ้ยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอก่อนรอก่อนนะเจอกัน นี่ไง นี่ไงติดตันไปดี อืม เออเพิ่มเลือดแล้วมามา มาใครที่ว่าแน่ๆมาอยู่ไหน ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะอืออือ ที่จะเล่นคนเดียวงั้นหรือไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห เพื่อนเรายังโหดเลย เดี๋ยวผมทำลายป้อมกัน นี่ไงดังไป อุ้ยเลือดเต็มด้วย งานนี้มีเฮแน่ เข้าไปใส่อันติสักหน่อยดีกว่าโอ้เรียบร้อยจบเกมเลยครับ โอ้โหสกอร์อย่างห่างเลยโอ้โห จบไปแล้วครับ ก็บอกเลยว่าโอ้โหจิ้งจอกเก้าหางของเราก็ไม่ธรรมดานะโอ้ได้ เอ็ม วี พี ด้วย อ่ะ นี่ ไม่ธรรมดา เพิ่มมาเป็นสองอันละ นี่โอเค ไหนดูซิมีอะไรน่าสนใจบ้าง โอ้ยเกือบ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับผมสำหรับ Pokemon unite นั่นเองนะโอ้โห ตัวต่อไปก็ตัวอะไรก็รอรับชมได้แล้วกันนะครับผมปิดคลิปไปแค่นี้ครับ